สวัสดีครับผม พบกับชาวสวนมือใหม่ครับผมวันนี้ ครับผม มาชมสวนกันครับผม สวนเจ้าของครับผมนี่ ทุเรียนหมอนทองครับผม ครับ ปีกว่าแล้วครับผมนี่ <coughs> เบิ่งครับ น้ำไหลเบาๆไหมเบิ่ง เกือบบ่ได้น้ำไหม ใส่หัวแฉกน้ำครับผม สปริงเกอร์แทบบ่หมุนเลยน้ำคอยเกิน ก่อนนั้นเหลืองเลยครับนี่ต้นกล้วยนี่ ฝนตกมา 2-3 มื้อก่อนนะครับเขียวขึ้นมาอยู่ครับ เบิ่งดีดิ นี่เบิ่งดิเบาๆเอง ครับ ท่วมหัวอยู่ครับ ปีกว่าละเกือบจะ2 ปีแล้วเด้นี่ <laughs> ครับ นี่กล้วยก็ออกแล้วครับนี่ ออกเกือบทุกต้นนะครับกล้วยหอมทองนี่บางที ตัวนั้นก็ออกครับ ออกเกือบทุกต้นเลย แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดครับผม ลูกน้อยๆอยู่ นี่บางทีใบใหม่ก่อนหน้านี้มันแห้งเกิน คอหัก <laughs> ตัวนี้ก็ เอ็นจนว่าเกือบเอาบ่อยู่แล้วนะ ตัวนี้ ก่อนหน้านี้ใบร่วงเกือบหมดเลยครับ จักว่าเกิดจากอิหยัง แต่ก็แตกยอดใหม่แล้วครับ กล้วย มีแต่กล้วยหอมทองครับส่วนนี้ ตัวนี้ก็กำลังมาอยู่ โอ้มีแต่กล้วยกล้วยออกดีอยู่เกือบทุกต้นเลย ฮอลแลนด์เหลือ2 หน่วย ต้นนี้ก็เบิ่งครับ ลำเขา เกือบ 2 ปีแล้ว ปี 8 เดือนแล้วครับ เบิ่ง นี่ถ้าทุกต้นเป็นจั่งซี้สิเป็นหยัง บางทียอดออกมาจั่งซี้ ถ้าทุกต้นเป็นจั่งซี้นะงามเลยครับ เบิ่งติพู้น พู้น เบิ่งในยอด เบิ่งยอดเขาอะ จั่งซี้นี่ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ แดดออกแล้วครับ โอเคครับ พามาเบิ่งแค่นี้แหละครับผม มื้อนี้ ต้นนี้ก็เกือบบ่รอดแต่ก่อนนะ เหลืองเออเหออยู่ครับ นี่เดี๋ยวนี้เขียวแล้วครับ ยอดก็มาแล้ว โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนำแหน่ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ